อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> มาค่ะทุกคนค่ะ นานมากไม่ได้กินหน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้นึกอยากกินเนาะ ก็เลยไปซื้อแบบนี่ เท้าไก่ แล้วก็ข้อไก่ แล้วก็กึ๋นไก่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีตับเนาะพี่ก้อน มาค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆ กับบักมี่ค่ะ แบบแกงแบบอีสานอีสานบ้านเราเลยค่ะทุกคน นี่ แกงใส่ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักนะคะ นี่ มาค่ะ นี่ค่ะ บักมี่ไปซื้อหน่อไม้ดองมาจากโขงเจียมนะคะทุกคนค่ะ ไปไกลเนาะ พอดีว่าไปตามหาเค็มบักนัดค่ะ เดี๋ยวบักมี่จะมาทำเค็มบักนัดให้ทุกคนดู เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดอุบลนะคะ อร่อยมาก บักมี่เป็นคนชอบกินแบบพวกหน่อไม้ส้ม พวกอาหารแบบอาหารลาวๆ อาหารอีสานอีสานอยู่แล้วนะคะ อร่อยมาก กึ๋นไก่ก็ชอบกินนะคะ เด็กๆ ไม่ค่อยได้กินเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยให้กินกัน อร่อย เท้าไก่นะคะ บักมี่ได้มา บักมี่ก็สับแบบตัดนิ้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะได้กินง่ายๆ ใส่ผักอีตู่นะคะทุกคน หอมๆ ดูค่ะ มีใครชอบกินบ้างค่ะทุกคนค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม อันนี้บักมี่ใส่แบบไม่ใส่ปลาร้านะคะ เป็นเมนูที่กินข้าวได้เยอะอีกหนึ่งเมนูนะคะ ทำกินง่ายๆ เนาะ ไม่ใช่เส้นผมนะคะทุกคน อะไรนะ มะขามค่ะ แซงแงงมะขามอะไรสักอย่าง มะขามเปียก บักมี่ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเปรี้ยวๆ นะคะ แบบคือหน่อไม้ส้มบางทีมันเปรี้ยวไม่เท่าที่เราต้องการ ก็เลยต้องใส่ลงไปนิดนึงทุกรอบเลยค่ะ สับออกจากกันนะคะทุกคน มันก็จะกินง่ายขึ้น อร่อย หน่อไม้ดอง อร่อยมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินแบบเนื้อตันๆ สักเท่าไหร่นะคะทุกคน หมายถึงว่าเนื้อไก่ อกไก่อะไรอย่างเงี้ย ชอบกินอะไรที่มันติดกระดูกนะคะ อีกสักคำค่ะ อิ่มอร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวบักมี่จะขอไปแทะหลังกล้องแล้วกันค่ะ มันจะนานจนเกินไปเนาะ ก็บักมี่ชอบกินแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ใครจะว่ามันไม่ลงทุนก็ไม่เป็นไร อร่อยบักมี่นะคะ ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ